สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนนะคะ แล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยของเรานะคะ พูดถึงความรู้สึกในแมตช์ที่เราชนะแคนาดามาได้ สามต่อศูนย์ เซตนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ในรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของนักกีฬาแล้วก็โค้ชกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างที่สามารถเอาชนะแคนาดาไปได้ สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็ทำให้อันดับโลกของเราขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่ ของโลกค่ะ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมนะครับนักกีฬาของเรา ในการเล่นนะครับ พยายามที่จะเล่นกับบล็อกที่สูงใหญ่ แล้วก็การตบที่ค่อนข้างหนักนะครับ แต่เกมวันนี้เนี่ยเกมรับของเราค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็การโต้กลับทำให้เราสามารถชนะในวันนี้ครับ ก็จริงๆด้วยความที่จริงๆเราอยากให้โอกาสเด็กๆนะครับ ได้พิสูจน์ตัวเองในเรื่องของเกมระดับตรงนี้ เพราะว่าตัวเพียวเองอ่ะก็จริงๆก็เล่นได้นะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เราก็เลยต้องต้องพักเขาก่อนเพื่อให้นักกีฬาเองเนี่ยได้ฟื้นฟูรวมถึงเขากลับมาจากยุโรปเขายังไม่ได้พักเลยนะครับ ก็ทำให้เรื่องของการเมื่อยล้า หรือการทำให้เรื่องของ performance ของเขาเนี่ยก็ drop ลงมามั่งนะครับ แต่ก็ต้องวันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนในทีมนะครับ รวมถึงทีมงานเราด้วยช่วยกันได้ดีมากครับผมในเรื่องของการต่อสู้ในวันนี้ครับ ก็ต้องให้นักกีฬารีบพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายให้ดี เพราะว่าเป็นเกมที่หนักเกมหนึ่งเพราะว่าอย่าง โปแลนด์เนี่ยครั้งล่าสุดเราเจอเขานะครับ เราก็เล่นได้ยากมากนะครับ เราแพ้เขา สามศูนย์ ในชิงแชมป์โลก แต่ว่าปีนี้เขาก็มาดี ฉะนั้นเราก็ต้องคงต้องทำการบ้านกัน แล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายเพื่อจะสู้ในพรุ่งนี้ครับ
วันนี้ก็ชื่นชมน้องๆในทีมแล้วก็ทางสตาฟนะคะที่เราเล่นได้ตามแผนแล้วก็พวกเราก็ชนะมาได้แล้วก็ขอชื่นชมแคนาดาด้วยที่เขาแบบพยายามสู้กับเราแล้วก็ไม่ประมาททีมไหนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมที่เท่าไหร่ของโลกเราก็จะโฟกัสแค่ทีมเราเหมือนกันนะคะ
ก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่ค่อนข้างดีจากเมื่อวานนะจากจากวันก่อนนะคะ เหมือนเราก็พยายามเอาข้อผิดพลาดของวันก่อนมาแก้ไขในวันนี้ก็ถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดีค่ะ
ทีมเราก็ค่อยๆแบบปรับปรับปรับกันไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่อยๆปรับ ปรับไปเรื่อย
ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยเชียร์พวกเรานะคะ ไม่ว่าเราจะแข่งดึกหรือแข่งเช้าแข่งขนาดไหนทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็คอยส่งใจเชียร์มาให้พวกเรานะคะพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราเนี่ยนะคะ ในฐานะนักกีฬาก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จะพยายามเต็มที่กับทุกๆการแข่งขัน จะสู้
สู้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเพียวรีบหายไวๆนะคะแต่ที่จริงก็หายแล้วแต่ว่าเราก็ save ไว้ก่อนเพื่อแมตช์ต่อไปอีกมีอีกหลายแมตช์
หายแล้ว
มากรู้สึกดีใจมากๆรู้สึก มันพูดไม่ถูกอะเรา ดีใจ ดีใจ <laughs> ดีใจมากๆจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ขอบคุณพี่ๆร่วมทีมนะคะ ขอบคุณที่แบบว่าช่วย ให้แบบหนูมั่นใจในตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆในทีมนะคะที่ที่แบบ support กันและกันนะคะ เราแบบเราสู้ด้วยกันแล้วก็เก่งมากๆเลย ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอ่อแฟนๆทางบ้านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอด ก็เชียร์กันต่อนะคะ
และนั่นนะคะก็คือความรู้สึกของนักกีฬาและก็โค้ชทีมชาติไทยของเรานะคะ ที่เรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ ในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติแคนาดานะคะ สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยกันค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ